ล็อคดิสเบรคกันน้ำของ beret ในตัวนี้จะมี เสียงเตือน เวลาใครมาโดนรถเราจะ ร้องด้วยความ ดัง 110 เดซิเบลนะคะ เรามาแกะห่อกันในชุดก็ จะมาพร้อม ตัวล็อคดิส1ชุด ในนี้จะมีฐานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะมี ฐานสำรองให้1อัน กุญแจ2ดอกในชุด แกะห่อมาจะมีกุญแจหกเหลี่ยมอยู่ในนี้ จะเห็นกุญแจหกเหลี่ยม นี่ สำหรับไข รูน็อต กรณีที่เราจะต้องเปลี่ยนฐานชุดใหม่ ถ้าเกิดฐานเราหมดนะ ทีนี้เรามาดูการใช้งาน กดล็อกครั้งแรก สัญญาณจะดัง1ครั้งให้ทราบว่ามีการ ล็อกอุปกรณ์ไปแล้ว รถเราหากมีการสั่นสะเทือน สัญญาณจะดังเตือน1ครั้ง ติ๊ดติ๊ดติ๊ดเท่านั้น แต่ หากยังมีคนมายุ่งรถเราอีก การดังครั้งนี้จะดังประมาณ เสียง 110 เดซิเบลดังมาก ดัง สัญญาณจะหยุดก็ต่อเมื่อไม่มีการสั่นสะเทือนประมาณ 30 วินาที สัญญาณเขาจะหยุดเอง แต่ถ้าหากมีการยุ่งเรื่อยๆ สัญญาณก็จะดังต่อไปเรื่อยๆ ตัวนี้กันน้ำ 100% นะคะ สินค้าดีมีคุณภาพจาก beret 500 บาทเท่านั้น